สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สดุดีบทหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับข้อที่ห้าข้อที่หกเนี่ยนะครับคริสเตียนเป็นจำกันได้ดีมากขอให้บรรดาผู้ที่หว่านด้วยน้ำตาได้เกี่ยวด้วยเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบานผู้ที่ร้องไห้ออกไปหอบหิ้วเมล็ดพืชเพื่อจะหว่านจะกลับมาด้วยเสียงโห่ร้องชื่นโห่ร้องอย่างชื่นบานนำฟ่อนข้าวของตนมาด้วย พระคัมภีร์ในบทนี้นะครับผู้เขียนเนี่ยมีความรู้สึกยินดีที่ได้กลับมายังแผ่นดินอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาถูกกวาดเป็นเชลยในบาบิโลนแล้วก็กลับมาแต่ก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากจะเห็นอิสราเอลกลับสู่สภาพดีซึ่งคำคำนี้ถูกใช้สองครั้งด้วยกันข้อที่หนึ่งกับข้อที่สี่นะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงเรื่องของการหว่านด้วยน้ำตาเราเห็นอะไรประการที่หนึ่ง การหว่านด้วยน้ำตาและจะเก็บเกี่ยวด้วยความยินดีมันเกิดขึ้นจากหนึ่งเราต้องหว่านเมล็ดที่ถูกต้องเมล็ดแห่งความเชื่อในพระสัญญา เราไม่ใช่หว่านอะไรก็ได้เราต้องหว่านในสิ่งที่ถูกต้องเราจึงจะเก็บเกี่ยวผลที่ถูกต้องดังนั้นเองเมื่อเราหว่านเมล็ดพืชตามพระสัญญาของพระเจ้าเราก็จะได้ ตามพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะให้พวกเขาอยู่ในไปเป็นเชลยอยู่เจ็ดสิบปีและพระองค์ก็ทรงทำตามคำสัญญาเหล่านั้น ในเมื่อเขากลับมาแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนความฝันเหมือนพระคัมภีร์บอกนะครับเป็นเหมือนความฝันนะฮะเหมือนเราก็เป็นเหมือนคนที่ฝันไปแต่การที่เขาฝันแบบนั้นนะครับไม่ใช่แค่กลับคืนมายังประเทศอิสราเอลแต่เขาฝันว่าจะกลับคืนสู่สภาพดีซึ่งหมายถึงว่าเขาอยากจะเห็นพระเจ้าอวยพรอิสราเอลให้เจริญเติบโตเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลในเนเกบซึ่งหมายถึงปกติแล้วเนี่ยอิสราเอลจะมีลำธารในช่วงหน้าหนาวนะครับลำธารจะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าฝนจะตกเยอะเนี่ยนะครับแล้วก็ลำธารแบบนี้นะครับมันเป็นภาพของการชุ่มชื่นนะเขาบอกว่าอยากจะเป็นเหมือนกับเนเกบกลับสู่สภาพดีขอพระเจ้าฟื้นฟูพวกเขาแบบนั้นอันที่หนึ่งคือหว่านเมล็ดแห่งความเชื่ออันที่สองต้องดูแลรักษาด้วยความอดทน คนเราเวลาหว่านเสร็จแล้วถ้าไม่ดูแลมันไม่มีทางนะครับได้เก็บเกี่ยวแน่เราต้องดูแลด้วยความอดทนข้อห้าข้อหกกำลังพูดถึงการหว่านที่น่าทึ่งก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่า หว่านด้วยน้ำตาไม่มีใครออกไปหว่านด้วยน้ำตาหรอกครับเพราะว่าหว่านมันง่ายมากแต่ก่อนจะหว่านมันต้องไถพรวนก่อนพอไถพรวนเสร็จแล้วหว่านมันจะต้องดูแลเมล็ดนั้นจนเติบโตเป็นต้นและต้องรอคอยแล้วรอคอยอีกต้องจัดการกับศัตรูที่เข้ามาทำลายพืชเหล่านั้น เมื่อนั้นเองเมื่อเราเองอธิษฐานอะไรกับพระเจ้าเมื่อเราหว่านเมล็ดความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเราเราจะต้องอดทนครับที่จะรักษามันด้วยการกระทำตามอดทนที่จะรอคอยไม่ใช่แค่ฝันและพูดไปวันๆอันที่สามนะครับ เก็บเกี่ยวด้วยความยินดี เก็บเกี่ยวไม่ได้หมายถึงว่าพอหว่านไปแล้วมันจะกระเด็นขึ้นมาเองนะครับเราต้องลงไปแล้วก็เหนื่อยกับมันอีกครับตอนหว่านกับตอนเกี่ยวเรานึกถึงภาพสิครับตอนหว่านก็หนัก ตอนไถพรวนก็หนัก ตอนดูแลก็หนักแต่ตอนเกี่ยวหนักมากครับคนเดี๋ยวนี้เขาใช้รถไถนะไม่ค่อยหนักนะครับไม่มีความรู้สึกหนักแต่สมัยก่อนพระคัมภีร์บอกว่าเกี่ยวด้วยความยินดีเนื่องจากว่าสมัยก่อนก็จะมีการเกี่ยวข้าวพร้อมๆกันถ้าเราดูในในพระคัมภีร์นางรูธเราจะรู้ว่าเขาจะมีการเก็บเกี่ยวพร้อมกันเยอะๆเหมือนกับประเทศไทยที่เขาเรียกว่าลงแขกนะครับดังนั้นเองเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวกันเขาจะร้องเพลง เวลาที่มีการหว่านไปแล้วมีการปลูกเติบโตขึ้นมาแล้วการเก็บเกี่ยวจะเป็นความยินดีมากเมื่อฟ่อนข้าวเยอะแยะมากมายเพราะเขาจะเกี่ยวไปและจะโมทนาพระคุณพระเจ้าเมื่อเห็นฟ่อนข้าวเนี่ยนะครับมันมีมากมายดังนั้นเองขอหนุนใจว่าเมื่อเราหว่านด้วยน้ำตาจะเก็บเกี่ยวด้วยความยินดี โดยการหว่านความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าตามพระวจนะของพระองค์ดูแลรักษาด้วยความอดทนและเก็บเกี่ยวด้วยความยินดีอย่างทุ่มเทและเราจะรู้ว่าการที่เราติดตามพระเจ้าแบบนั้นหว่านด้วยน้ำตาจะเก็บเกี่ยวด้วยความยินดีแน่นอนไม่ใช่แค่ฝันพระเจ้าพรครับ